ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
วัสดุอุปกรณ์นะครับ Arduino Uno R3 เซนเซอร์ Ultrasonic Servo Motor MG 995 หรือ 996 ก็ได้นะครับ แบตเตอรี่ 18650 3.7 โวลต์ รางถ่าน 18650 2 ก้อน หัวแจ็ค 2.5 คูณ 5.5 มิลลิเมตร สาย jumper ตัวผู้ตัวเมีย น็อต M3 อุปกรณ์ 3D Printer และก็เป็นถังขยะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เราก็ เจาะ เขาเรียกว่าบานพับประตูนะครับ กับถังขยะเพื่อให้มันเปิดปิดขึ้นข้างบนได้นะครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ ติดเซนเซอร์อัลตราโซนิกกับ 3D Printer นะครับ แล้วก็ขันน็อตเซนเซอร์อัลตราโซนิกลงกับถังขยะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ ติด servo นะครับกับ 3D Printer นะครับ และเอาน็อตขันนะครับ ขันเป็นฝั่งละข้างก็ได้นะครับ ล่างกับบน เราก็ต้อง งัดอีกตัว เราก็ต้องเอาอันนี้มาติดเอาไว้ ครับ ขั้นตอนที่ 4 นะครับ ใช้สาย jumper ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ใช้ฝั่งทางฝั่งของตัวเมียนะครับ ต่อกับ เซนเซอร์อัลตราโซนิกครับ ขั้นตอนที่ 5 นะครับ หลังจาก ต่อสาย jumper เข้ากับเซนเซอร์อัลตราโซนิกแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาสาย jumper มาต่อใส่บอร์ด Arduino นะครับ ถ้าความยาวของสาย jumper ไม่พอนะครับ เราสามารถเอาอีก 4 เส้นนะครับ มาต่อกันได้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ต่อสายทั้งหมดที่เราต้องใช้นะครับ เข้ากับบอร์ด Arduino ครับ ขั้นตอนที่ 6 นะครับ เป็นการวางโค้ดใส่บอร์ดนะครับ เราก็ต้องนำโค้ดมาวางในโปรแกรมของ Arduino Uno ก่อนนะครับ ครับ ถ้าเราวางโค้ดนะครับแล้วเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราเช็คโค้ดนะครับ ว่าตัวเองเขียนถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าเช็คได้เนี่ยกดตรงนี้นะครับ ครับ ถ้าโค้ดรันโปรแกรมถูกนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้ารันถูกแล้วนะครับ เราก็กดอัปโหลดเลยครับ นะครับ เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็ต้องนำ servo บอร์ด Arduino รางถ่านนะครับ มาติดกับถังขยะให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการทดสอบการทำงานนะครับ ถังขยะอัตโนมัติชิ้นนี้นะครับ ผมตั้งโค้ดไว้ว่าให้เซ็นเซอร์นะครับ ตรวจจับในระยะ 50 เซนติเมตรนะครับ แล้วผมตั้งไว้ว่าให้โค้ดนะครับ ให้เปิดถังขยะนาน 8 วินาทีครับ